สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการสร้าง Google Form แล้วสร้างไฟล์ PDF นะครับ ด้วย Form Publisher เวอร์ชันปี 2024 นะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกนะครับ แล้วก็ออกแบบฟอร์มของเราก่อนเลยนะครับ ต่อมานะครับให้ไปโหลด extension นะครับคลิกจุด 3 จุดนะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกดาวน์โหลดส่วนเสริมนะครับ นี่นะครับส่วนเสริม จากนั้นนะครับ ให้พิมพ์คำว่า ฟอร์มนะครับ แต่ผมดาวน์โหลดไว้แล้วนะครับ อันนี้จะเข้าให้ดูนะครับ นี่นะครับ Form Publisher เห็นไหมครับ ติดตั้งไว้แล้วนะครับสมมติกดแล้วกันนะครับนี่ติดตั้งแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ ถ้าเราติดแอปเสริมอะไรมันก็จะขึ้นนะครับ นี่ครับ Form Publisher ต่อมานะครับ คลิกที่ Form Publisher ครับ ดูที่อย่างครับ อันแรกก็คือจะเป็น template อันสองตำแหน่งเก็บ PDF อันสามไฟล์ generate นะครับ อันนี้ตั้งค่าการแจ้งเตือนนะครับดูที่ template ก่อนนะครับ นี่ template อยู่ที่เรานะครับ สามารถเลือกได้ทั้งเป็นGoogle Doc Sheet แล้วก็ตัว Google Slide นะครับ อันนี้ผมใช้เป็น Doc นะครับ จากนั้นกด Edit นะครับ เข้ามาดูนะครับ เราก็จะเอาตัวที่เราตั้งในฟอร์มเนี่ยแหละนะครับ มาใส่ แต่ค่าที่เรากำหนดเนี่ยจะต้องใช้เครื่องหมายเนี่ยนะครับ แล้วก็เอาข้อมูลที่เราสร้างเนี่ยนะครับ อยู่ภายในข้อความนี้นะครับ มันก็จะดึงตัวจาก Google Form ของเราเนี่ยนะครับ มาทำงานนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนtime stamp เนี่ยก็คือเวลานะครับ เลือกประเภทได้ว่าเราจะประเภทอะไร นี่คำถามนี่ถ้าถูกต้องเห็นไหมครับ มันจะขึ้นเครื่องหมายถูก แต่ถ้าเราทำผิดมันจะขึ้น error นะครับ ต่อมา destination ตำแหน่งเก็บไฟล์ก็คืออยู่ที่โปรแกรมจะสร้างให้อัตโนมัติ หรือเราจะไปเก็บไว้ตำแหน่งอื่นก็ แล้วแต่เราย้ายได้อีกครั้งหนึ่งนะครับไฟล์ generate อันนี้ก็คือรูปแบบไฟล์ว่าจะ export ออกมาเป็นอะไรนะครับ อยู่ที่เรากำหนด อันนี้ผมจะเอา PDF เลยนะครับ ถ้าจะเอาไฟล์อื่นก็ได้นะครับ อันนี้นะครับ นี่ให้ keep สร้างไฟล์ URL paste นะครับ แล้วก็เห็นไหมครับ เก็บ PDF copy ไว้ใน My Drive นะครับ จะตั้งค่าแจ้งเตือนแล้วเราอีกทีนึงครับทีนี้ผมจะ copy link นะครับนำมาไว้ในเมลอีก account หนึ่งนะครับ เพื่อทดลองนะครับ นี่นะครับ มันจะถามให้บันทึกอีเมลก็บันทึกไปก่อนนะครับ นี่ ทดลองนะครับนายตั้งใจทดสอบหน่วยงานการเงินสมมตินะครับ เบอร์โทรนะครับ เพศอุปกรณ์นี้ผมทำเป็น combo box ไว้สมมติโน้ตบุ๊กนะครับ อาการเสีย ลองนะครับ บูตเครื่อง ไม่ติด มีเสียงร้อง ตลอด เวลาประมาณอุปกรณ์ที่นำมาด้วยเช่น สายชาร์จ อาจจะทำเป็นตัว combo box เลื่อนหรือจะกรอกอย่างนี้ก็ได้ครับกดส่งนะครับ นี่นะครับ เขาบอกอันนี้ผมก็ทำแจ้งเตือนไว้นี้อีกว่า ติดต่อใครอะไรยังไงนะครับ อยู่ที่เราออกแบบนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูที่ Gmail นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ฟอร์มมันแจ้งเตือนมาที่เมลของเรานะครับ ทีนี้ มาดูที่ Google นะครับ Google Drive นะครับ ตัวที่เราสร้างไว้นะครับ ว่า มันจะสร้างไฟล์ PDF จริงหรือไม่นะครับ นี่นะครับแบบฟอร์มนะครับ มันอยู่ใน Drive นะครับ แต่นี้มันเปิดมาเจอเลยผมลองกดดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ ขึ้นด้วยนะครับ นายตั้งใจทดสอบหน่วยงานการเงิน นี่นะครับ โอเคนะครับ ไปลองออกแบบกันดูได้นะครับ แต่จะได้แค่ 20 ครั้งต่อเดือนนะครับ นี่นะครับ สร้างเป็นไฟล์ PDF เลยนะครับ แล้วก็เก็บเอาไว้ทำรายงานได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ